<laughs> คือยังสั่น
ไปปิดกล่องเนาะ สินดาวไป
โอ้โห เอามาแต่ใส่
เอามาแตะบานจัดช่องพื้นเอาเมื่อเอ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้กินเหล้า ก็แหง
น้องสบายดีครับ
สวัสดีจ้า
สำหรับบ่าวไทยครับ สวัสดีวัน เสาร์ครับมื้อนี้ วันเสาร์ที่หนึ่งแล้วพี่น้อง วันเสาร์ที่หนึ่งแล้ววันเสาร์เหมือนวันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้ว ถามสาวลาวในมื้อนี้วันที่หนึ่งเลขออกบ่เนี่ย
เด็กออกแต่บ่หูซื่อๆเด็กยังพี่น้อง
อ๋อมีเลขออกอยู่แม่นบ่
แม่นจ้า
โอ้พี่น้อง มีเลขหยังเด็ดๆแน่บ่น้อพี่น้อง พอได้บอกสาวลาวบ่าวไทยแน่บ่อ้อมื้อนี้ ใครแม่นพี่น้องมีเลขเด็ดๆดีๆ จะได้กะ คอมเมนต์บอกกันในเด้อพี่น้องเพื่อบางที่ ได้โชค ได้ลาภนำกัน วันที่หนึ่ง มีนาคมพี่น้อง เดือนมีนาก็เริ่มที่จะอากาศนะเริ่มร้อนๆร้อนๆแล้วครับพี่น้อง ยามเช้าก็เริ่ม ร้อนๆละ นี่ส่วน สาวลาวเพิ่นมาออกถ่ายคลิปทางนอกเพิ่นก็บ่ค่อยอยากออกมาเพราะว่าเพิ่นว่ามันร้อน ร้อนก็ ให้อดเอาหน่อยนึงบอกบอกสาวลาวว่าเพราะหยังเพราะ มันถ่ายในออฟฟิศดูแหละพี่น้องก็เลยอยากพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ต้นไม้ข้างหลังกันนะ อ่าสาวลาวเป็นไงมื้อมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปเลาะไสมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปถ่ายคลิปไส
เลื่อนที่ไปวัดค่ะพี่น้องบ่ได้ เอ่อ ตั้งแต่ต้นปีมาบ่ทันเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบุญจักเทื่อพี่น้อง บ่ทันไปวัดอิหยังหั้นนะบ่ทันไปถวายสังฆทานอิหยังบ่ทันไปจักเทื่อพี่น้อง ปีใหม่มาบ่ทันไปเฮ็ดบุญจักเทื่อมีแต่เฮ็ดตอนอยู่มีแต่ไปตอนอยู่บ้านพู้นไปวัดหั้นไปสูดรดน้ำบ่ได้ไปเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้อง ตอนกลับบ้าน ตอนกลับบ้านเดือนมกรา มีแต่ตอนน่ะพุ่นแหละพี่น้องจนฮอดตอนนี้ยังบ่ทันไปจักเทื่อเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปพี่น้องบ่แม่นบ้านศีลบ่แม่นบ้านพระอิหยังดอก แต่ว่าคิดอยากเฮ็ดหั้นนะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเฮิงเลยเคยไปพี่น้องเคยไปเฮ็ด อยากไปเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะเดี๋ยวสาวลาวสิ เอ่อนุ่งผ้าถุงไปจ้ะสิใส่ซิ่นลาวไป
โอ้โห เอามาแต่ใส่
เอามาแต่บ้านจ้ะสองผืนเอาเมื่อเอ้ยเมื่อเบิ่งหนึ่งนี่ สิใส่ซิ่นไหมไปเอ้ยบ่แม่นซิ่นไหมดอกมันเป็นซิ่นธรรมดานี่แหละแต่มันเป็นซิ่นลาวหั้นนะ อาจสิใส่เสื้อไหมก็บ่กล้าใส่พี่น้องเสื้อไหมย้านย้านเขาแนม ใส่เสื้อยืดธรรมดาแล้วก็ใส่ซิ่นนี่แหละ
เอามาตัดซอสปปลาวได้พี่น้อง <coughs> ฝากพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อสิเป็นจังได บ่าวไทยก็บ่เคยเห็นคือกัน ในส่วนหนึ่งที่บ่าวไทยช่วงนี้นะครับแต่ มา คบกับสาวลาวก็ เดี๋ยวไปวัดดูครับไปวัดดู แต่ก่อนนี่ ตอนอยู่ผู้เดียวนี่ คำวัดนี่ขับรถผ่านซื่อครับบ่ได้เข้าไปในวัดเลยครับ โมเมนต์ผู้ชายเข้าวัด มัน จริงๆถามเจ้าของเลย มัน เขาไปหยังครับมันว่าไปทำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับไปก่อสร้างหรือว่าไปซอยยกหินยกปูนหรือว่า ไปเกี่ยวกับ ธุรกิจจังซี่เอ้ยเกี่ยวกับหยังวะ ไปเฮ็ดงานนั่นนะครับ แต่ว่า ไปเข้าวัดแบบนี่คือคือสาวลาวพาไปนะอันบ่ อัน สาวลาวบ่พาไปผมก็บ่ได้เข้าวัดเด้อครับพี่น้องอีหลี ใช่ไหมโคมากไปไปวัดดูอยู่ครับ ไปวัดดูอยู่ ไปวัดยังไงก็วันวิทยาศาสตร์บ่ วันครู มื้อที่ไปเข้าวัดดูไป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 วันอีหยังเนี่ย
วันบ่มีวันหยังก็ไปได้
<laughs> บอกกับเราว่า วิทยาศาสตร์วันครูสาระงงห้าว มันเกี่ยวหยังกับกับกับวัด
บ่มีวันหยังโอ๊ยบ่บ่วันหยังก็ไปได้พี่น้องไปเฮ็ดบุญ
<laughs> สาวลาวบ่ค่อยมีแฮงพี่น้องเพราะว่าเคยนะ เป็นว่าช่วงสองสองสามมื้อที่ผ่านมานี่ เอ่อพี่น้องบ่ได้บ่บ่ค่อยเอ่อยอดวิวบ่ขึ้น ยอดวิวบ่ไหล ก็เลยบ่มีแฮงพี่น้อง บ่มีแฮง เอ่อเราใส่พยายาม พยายามอุ้มมาพยายามแบกมาพี่น้องให้ถ่ายคลิป เพราะว่าบ่ใช่กับบอกคือพี่น้องคอมเมนต์ซอยนะครับซอยกำลังใจนั่นแหละ มันก็ มันก็มีขึ้นมีลงมันก็เหมือนว่าสิได้ ยอดวิวเบิ่งตลอด นี่ก็พยายามบอกสาวลาวกันพี่น้องขอบคุณคอมเมนต์พี่น้องที่คอมเมนต์มาครับพี่น้องว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจ สาวลาวบ่าวไทย นี่นะครับ เพิ่นก็ว่า เฮ็ดไปเรื่อย ก็มีมือมือคนเบิ่งมือคนบ่เบิ่งบ่แม่นว่าสิ มีคนเบิ่งตลอด นี่ก็อุ้มแบกสาวลาวมาถ่ายพี่น้องเพราะว่าสาวลาวเองเอ้ยพี่น้องก็ให้กำลังใจสาวลาวหลายอีหลีให้กำลังใจสาวลาวหลายอีหลีว่าอยากให้หัดเป้า อยากให้สร้างซ่อง อยากให้เก่าเก่งๆหัดว่าก็กล่องเลยล่ะไอ้นี่พี่น้องก็คือคอมเมนต์กำลังใจจากพี่น้องอีหลีอีหลีจากใจเสียงสาวลาวก็เลยมีแห้งฮึดขึ้นมาพี่น้องนี่พี่น้องอย่าได้เฮาเฮ็ดเดือนเฮ็ดเฮ็ดมาได้สองเดือนแล้วพี่น้องมกรากุมภาสองเดือนพี่น้องตั้งใจไว้หนึ่งปีพี่น้องเฮ็ดเบิ่งฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องทุกที่เลย <laughs> นี่แค่สองเดือนเองนี่เอ้าให้คำสัญญากับพี่น้องให้เราเฮ็ดคลิปกันเร็ว
เฮ็ดจากนี้สาระก็สิเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องนำจ้ะ
ต่อไปเรื่อยๆ
แนมพี่น้องนำบางทีคุยกับพี่น้องถ้าคุยกับพี่น้องแนมแนมนี่
นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถ่ายไปจ้า
ฮะ
ก็ถ่ายไป
<laughs> ว่าหนูยัง <laughs> จ้าพี่น้อง ครับพี่น้องสวัสดีวันเสาร์ครับพี่น้องวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันที่หนึ่งเดือนมีนาครับพี่น้องเริ่มต้นเดือนใหม่คอยพี่น้องที่พบพ้อคลิปเฮาพบพ้อส่องของเฮาสาวลาวบ่าวไทย ในสารสุดมาผู้ใดพี่น้องที่เขามาพบเขามาพ้อเขามาเห็นเขามาเบิ่งก็ขอพี่น้องพบพ้อแต่สิ่งดีในชีวิตพบพ้อความเจริญพี่น้องลำลำรวยๆมีนาคมก็ขอพี่น้องมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาไหลมาเทมาพี่น้อง
ถูกหวยถูกหวยถูกหวย
ถูกหวยถูกหวยถูกหวยพี่น้องไปพบพ้อคลิปเฮาก่อนเลขออกวันนี้ขอให้พี่น้องถูกหวยปังๆอารมณ์รวยๆพี่น้องใครไม่มีเลขเด็ดเลขหยังก็คอมเมนต์บอกกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเลขเด็ดเลขเด็ดอีหลีบางทีสาวเราไทยอาจจะไปซื้อไว้จักจักใบหนึ่งเนาะก็ได้เป็นดวง
ซื้อซื้อได้แล้วได้นะว่าถือมันจังไดจังได
บ่แม่นซื้อไว้เป็นการเสี่ยงโชค
เบาหยอกพี่น้องถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อหวยซื้อบิ๊กซื้ออยู่พี่น้องซื้อเสียงเบิ่งบิ๊กละสองใบสองใบ
<coughs> เป็นการเสี่ยงโชคเป็นการเสี่ยงโชคคันแม่นดวงเฮาได้ก็ดีไปถ้าดวงดวงเฮาบ่ได้ก็บ่ต้องไปเสียใจอีหยังเป็นการเสี่ยงโชคครับพี่น้องถ้ามันมีเลขเด็ดกับปากเด้อพี่น้องมื้อนี้วันที่หนึ่งสาวเราว่าเลขออกบ่ให้บ่ค่อยฮู้เรื่องเลขพี่น้องเพราะว่าบางทีมันก็ออกวันที่สองแน่ออกวันที่อิหยังก็มันสิบเจ็ดบ่บ่ไทยฮู้แค่ว่าออกวันที่วันที่วันที่สิบหกแต่ว่ามันยังคือเคลื่อนบ่ไทยบ่ฮู้เรื่องอีหลีเรื่องเลขบ่ค่อยเก่งอ่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมครับพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์พบพ้อคลิปหม่องใดฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาพี่น้อง
Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้จักร้อยไลค์เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ต้องต่อเข้ามาสบายด
สบายดีจ้าสวัสดี
ีสวัสดีครั บมานี่ถ่ายคลิปว่า <laughs> คือหยังซั่น
ไปปิดกล่องเนาะ
มันมันมัน